ชนะจนนะครับหมายที่ฐานกราบไหว้ด้วยการนำดอกไม้ธูปเทียนทองตรงนี้เมื่อไหว้เสร็จเรียบร้อยแล้วก็เข้ามาข้างในนะด้านในก็มีไอ้ไข่ นะครับไอ้ไข่ฐานเดียวกันหมดอิติปิติไอ้ไข่เด็กวัดเจดีย์จากมหาเถโรลาวท่านก็นำมารวมไว้เลย นะฮะพญานาคเนี่ยตามตำนานเขาบอกใช้นะฮะเป็นสิ่งที่ใช้เป็นเครื่องประดับเท่านั้นเอง นะฮะแต่ไม่สามารถเอาท่านนึกถึงท่านนะครับก็จะได้รับพรอย่างที่ คนที่บูชาและประสบความสำเร็จนะครับเป็นเศรษฐี สิบล้านร้อยล้านหลายๆคนนะฮะทางภาคอีสานนี่จะ
จบพระพุทธเจ้าอยู่ร้อยตอนทุกมีความสุขสมหวังดังประสงค์ความใดเกิดเริ่มทำลงมาเกิดตรงตรงการสมหมายของให้ปรารถนาเงินให้เงินมากองปรารถนาทองให้ทองไหลมาเงินเงินจะได้ไปแทน
นะฮะ แล้วนำไปทานแล้วก็นึกถึงความสำเร็จนะฮะ เหมือนกับ
กล้องใครก่อนครับ อะไรผมผมผมถ่ายต่างหาก
อันนี้ภาพนิ่งอันนี้วิดีโอ ไม่พี่โจวิดีโอ ภาพนิ่ง
ลองนับให้หน่อย
หนึ่งสองสาม
จบนับได้แค่สอง
หนึ่งสองพันที่ไว้ รานิ ภิกขุสังฆสานุโนมันเต ภิกขุสังโฆ
แต่เรียนเย็นละออก
ให้ไปอยู่กับโยมก็ช่วยตรวจโชคลาภพัฒนาเปิดบารมีเปิดโชคลาภเปิดทรัพย์ขอให้ ตาพัทันตาอวิกิจจิตาปริตังพนันตุสักเยกาเมจรุเปคิริสิขรตเตจันตริเทวิคาคันธามนาคาติสันตาสันติเกยังมุนีวารวัจนังสาธโอม